อ่าวันนี้วันเกิด
วันนี้วันเกิด
วันนี้วันเกิดค่ะ
เป็นไงคะ
ขอบคุณค่ะ
วันเกิดปีนี้ยังไงเอ่ยน้ำหวานยังไงบ้างเอ่ยมี
อะไรนะคะ
มีอะไรไหมครับ
ยี่ตอนนี้ครบ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มค่ะ
เป็นปีที่รู้สึกยังไงบ้างสำหรับเราครับ
ปีนี้เป็นปีที่สุดๆไปเลยค่ะในในทุกในทุกๆเรื่องก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่สุดๆของทุกคนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นปีที่ได้ได้อะไรเยอะมากๆ ได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ทำให้เราโตขึ้นไปมากๆอีกก้าวหนึ่งของชีวิตเลยค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างสำหรับปีปีหน้าที่เราโตขึ้น
วางแผนชีวิต
วางแผนชีวิตยังไงก็มันก็เพิ่งเข้าใจนะคะว่าอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วมันก็มันเริ่มที่จะมองอนาคตมองภาพรวมมองอะไรหลายอย่างในชีวิตมากขึ้นก็เลยเริ่มจะมี plan กับชีวิตว่าโอเค ถ้าแบบ สามสิบ เราเราจะมีอะไรเราจะเป็นยังไงก็เริ่มเริ่มหาแบบแผนสำรองในชีวิตหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มวางแผนชีวิตให้มันรัดกุมแล้วก็รอบคอบมากขึ้น
หลายคนมองว่าเราเป็นนักแสดงที่แบบก้าวกระโดดเร็ว
ก้าวกระโดดเหรอคะก้าวกระโดด ขอขอเป็นก้าวกระโดดในเรื่องในเรื่องของ การทำงานผลงานหรือว่าอะไรที่มันดีขึ้นอย่างนี้ก็ดีกว่าค่ะใช่
แสดงว่างานงานรุ่ง รักเป็นยังไง
ดูรักไม่ ส่วนทาง
เออมันมีข่าวลือว่าเออส่วนทาง
ก็ก็ตอนนี้ก็ ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็เราเราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับตัวเอง happy กับตัวเองก็มีความสุขดีค่ะ ก็จริง ๆ ก็สักพักใหญ่ละค่ะ
แต่คู่เราเหมือนแบบ ดูหวานกันสมชื่อ
จริงๆจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นในเขาเรียกว่าเราอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนแล้วก็สนิทกันเหมือนเพื่อนไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าดูหวานแต่ว่าในส่วนตัวที่แบบภาพที่ออกไปข้างนอกคนอาจจะว่าดูหวานจริงๆแล้วเราเหมือนเพื่อนกันมากกว่าค่ะ
ความรักไปสะดุดตรงไหนคะถึงได้แบบว่าไปต่อกันไม่ได้
จริงๆมันน่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติแล้วก็การใช้ชีวิตอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่พอมันพอมันเดินมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเออโอเคมันมันก็คง คงไปต่อในในสถานะนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงคงไว้เป็นความเป็นเพื่อนในสถานะเพื่อนอย่างเงี้ยน่าจะ work กว่าแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า
คุยกัน
คุยกันค่ะคุยกันค่ะเราก็คุยกันด้วยดีแล้วมันมันมันเป็นการตกลงกันด้วยดีค่ะไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่แบบร้ายแรงค่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้ขอเป็นเรื่องแบบว่าส่วนตัวแล้วกัน
มีความ
ได้ค่ะ
ความ hurt ระดับไหนคะ
มีความ hurt ระดับไหนจริงๆแล้วมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้กันอยู่ทั้งคู่มากกว่าค่ะเราเราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรคะก็ก็ทำใจกันมาทั้งคู่มากกว่าค่ะก็ค่อยๆช่วยกันประคับประคองเราเราไม่ใช่แบบว่า แบบตัดสินใจปุ๊บแล้วเราก็ไม่คุยกันเลย แต่ว่าเรายังคุยกันมาตลอดเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ค่ะเป็นการแบบประคับประคองจิตใจเพราะว่าเราเราอยากคงสถานะในสถานะเพื่อนที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆอะค่ะ
เหมือนยืด
ว่ารักรุ่งแต่งาน
เออ
เอ้ยงานรุ่งแต่รักอาจจะแบบว่า
<laughs> น่าจะเป็นน่าจะเป็นปีที่ดีของเรื่องงานค่ะ
ไม่ได้มีใครเข้ามาแทรกแซงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เป็นเรื่องของเราสองคนล้วนๆเลยค่ะ
อย่างนี้ตอนนี้คือพักพักไปเลย พักหัวใจเลย
ก็พักหัวใจตอนนี้อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขดีค่ะ
มีหนุ่มๆมาจีบหรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะ ยังค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ happy ดีกับเพื่อนๆค่ะ ก็มีความสุขมากๆเออเขาเรียกว่าอะไรคะได้ได้มาใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมไปเที่ยวกับเพื่อนมากขึ้นเราก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าโอเคกับการมีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งแบบนี้มันก็มันก็ happy เหมือนกันก็เลยยังไม่ได้แบบมีความคิดที่ว่าจะยังอยากมีใครหรือรีบคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็งานก็ค่อนข้างที่จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยัง hurt อยู่ไหมคะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วค่ะก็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 เขาเรียกว่าอะไรตอนตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
ทำงานอยู่ในใกล้ๆเคียงกันอะไรอย่างเงี้ยมัน
เจอกันทำงาน
มีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็เจอกันได้ค่ะ
เออทำงานด้วยกันได้
ทำงานด้วยกันได้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้ากล้อง
ถามเบามาก
พี่ปอยพี่ปอยเดี๋ยว
ไม่มีใครขยี้น้องเลยน่ารักมาก
จูนมา
จูนนี่ไหนเปิดหวานแป๊บ
เธอเก็บเสร็จปะเก็บเสร็จไปยัง เก็บให้หน่อย
น้ำหวานน้ำหวานหน้าเอาไปนู่นเลยนะน้ำหวานเดินหน้าน้ำหวานไอ้ไอ้ลาย
ฮัลโหลครับ
เปิ้ลผมเขาเป็นไง
ไปต่อ
น้ำหวานตรงนี้นะคะหนึ่งสอง